อ่าสวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นตู้แอมป์นะครับตู้แอมป์ของอ่ามิสเตอร์เซเว่นนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นตู้แอมป์กีตาร์ไฟฟ้าจะเป็นรุ่น จี เอ หนึ่งห้า ยู เอส บี นะครับอ่าเป็นตู้แอมป์สิบห้า วัตต์นะครับก็ตู้แอมป์รุ่นนี้นะครับผมนะฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ สามารถเสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับผมอ่านี่เลยนะครับ เสียบไมค์ร้องได้ แล้วก็มีเสียงแตกในตัวนะครับผมนะ นี่เลยนะครับก็พวกปุ่มปรับการใช้งานก็จะอยู่ด้านนี้นะครับผมอ่าอันนี้ช่อง phone ไว้เสียบหูฟังหรือต่อเข้ามิกเซอร์ได้นะครับ อันนี้ก็อ่าช่อง เอ ยู เอ็กซ์ เสียบอ่าโทรศัพท์มือถือ เอ็ม พี สาม เข้าได้นะครับผมอ่าแล้วก็ตัวนี้พิเศษนะครับมีบลูทูธด้วยนะครับก็คือสามารถเปิดบลูทูธฟังเพลงได้ด้วยนะครับผมนี่เลยก็โหมดการใช้งานบลูทูธก็จะมีอ่าเสียบ แฟลชไดรฟ์เสียบเมมได้นะครับผมนะแล้วก็จะมีรีโมทนะครับผมนะรีโมทมาให้นะครับ ก็ตู้แอมป์ตัวนี้นะครับผมนะฟังก์ชันแบบว่าครบครันเลยนะครับผมตัวนี้ก็จบเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นสีไม้แบบนี้เลยนะครับผมอ่าก็เจ้าตู้แอมป์นะครับมิสเตอร์เซเว่นสิบห้า วัตต์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมอ่าก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะตู้แอมป์ฟังก์ชันเยอะแบบนี้นะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม อ่านี่เลยนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมต้องขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ